เกมเริ่มดู 90 นาทีคู่นี้จะมองเดือแปรไหลมาที่ตาหน้าโอ้โหตรงนี้ผู้สิน ไม่ได้โดนบอลครับนี่ครับ
คือ
ย่องแล้ว <laughs> ได้ครับยังหนักแน่นพอ ที่สอนมีเวลาได้บรรจงแล้วครับมาที่จุดนัดพบได้ขึ้นตรงนี้แล้วเต้าแรกแล้วโอ้โหเกงคูล่าครับที่จะให้กับสมเกียรติไปดู VR ตาสับปะรดเหรอครับ
<laughs>
ไม่สามารถที่จะเกเรกันได้
ผมเกลียดเหลืองแล้ว
ชินภัทรก็เหลืองทุกเกก็ถ้าเหลืองอีกก็เหลืองที่สองนะครับ
โอ้โห
โอ้นะครับ
รอดใบแดงโดยตรง
โอ้ว่าจะเอาเรื่อง เหลืองนี้เกือบตีเสมอได้ครับโอ้โห โอ้ตัดมานี่โคราชทำได้ครับ10 คนว่าจากลูกฟรีคิกที่มาแล้ว
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับประตูตีเสมอของนครราชสีมามาสด้าครับ
บอมล่ะครับบอมลึกมา บอลลงพื้นมาอ้าวแล้วลีมาได้ตีเสมอเที่ยวนี้แล้วโอ้โหในรับของทางแล้วนี้ปล่อยบอลตกพื้น
กลายเป็นเด้งมาถึงลีมาซึ่งจบได้นิ่งมากครับ แปรสวนตัวผู้รักษาประตูเสียบมุม
ชินภัทรแล้วครับ ธนวัฒน์โอ้โห โหนัทนัน ว่าพับ เข่าแล้วครับ
โอ้โห
โดนดักไม่ได้ แล้วก็จบเกมเป็นว่าคู่นี้โอ้โหสู้กันมันเลยครับ